ขับรถสุดโหด BMW M สอง ด้านหลังกำไรนี่เอง เย้
โอ้โหสะใจมากเลยค่ะทุกคน ดิบอะดิบแล้วก็แบบซิ่งอะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้อยู่กับกำไรใจดีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากนะคะ คือแดดร้อนตับแตก <laughs> ไม่ใช่ วันนี้นะคะเป็นวันดีมากๆ เพราะว่ากำไรจะได้มีโอกาสขับรถสุดโหด นั่นคือ BMW M สอง ด้านหลังกำไรนี่เอง เย้ เอาเป็นว่าวันนี้นะกำไรจะมาลองใช้ BMW M สอง แบบช่วงเวลาสั้นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยขับรถสุดโหดรุ่นในตระกูล M ที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่แรงและเร็วมากๆนะคะ จะเป็นยังไงจะใช้ได้ไหม จะรุ้นไหม เดี๋ยวไปดูกันไปไปขึ้นรถเลย หิวกาแฟมากเลยค่ะ วันนี้ร่างกายต้องการกาแฟนะคะกำไรจะขับรถคันนี้เนี่ยไปซื้อกาแฟ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าขับแล้วเป็นยังไง
ทุกคนคะมันคงเป็นแบบว่าโชคชะตาของกำไรค่ะ ออกมารีวิวรถครั้งไหนเนี่ย <laughs> จะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกทีเลย เจอรถติดจ้า แล้วที่สำคัญนะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ย BMW M สอง เนี่ยกำไรบอกก่อนเลยว่าเขาเนี่ยจะมีฟังก์ชันตัวเกียร์ที่ไม่เหมือนกับรถคันอื่นนะ เพราะว่ารถอาจจะเหมือนพวก Alfa Romeo หรือว่าตัว เอ็ม อาร์ เอส ที่เป็นเกียร์ semi ค่ะ คือถ้าเราเข้าเกียร์ D ปุ๊บ เราจะต้องเหยียบคันเร่งเพื่อรอให้คลัตช์เนี่ยทำงานรถถึงจะเคลื่อนตัวนะคะ รถจะไม่เคลื่อนตัวอัตโนมัติเหมือนเกียร์ออโต้ทั่วไป ซึ่งเวลาที่เราจอดรถตรงที่ที่เป็นทางลาดอย่างเงี้ยรถมีโอกาสไหล เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องแบบว่าเหมือนกับใช้ความคุ้นเคยกับการขับตัวรถรุ่นนี้ด้วยในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการใช้งานนะคะ เพราะก็ไม่คิดว่าถ้าเกิดเราเลือกที่จะใช้แล้วจริงๆเนี่ยเราก็คงจะสนุกกับมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วสำหรับ การขับขี่เนี่ยตอนนี้ กำไรบรรยายได้เลยค่ะว่ากำไรเหยียบเบรกเยอะมากเพราะว่ารถติดตลอดทางค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวกำไรจะไปซื้อสตาร์บัคค่ะ แล้วก็จะหาโอกาสลองเหยียบรถดูแต่คร่าวๆที่กำไรเหยียบนะคะกำไรก็รู้สึกแล้วว่า รถเนี่ยให้ความรู้สึกแน่นแน่นแบบว่า เหยียบแล้วแบบว่า อารมณ์เหมือนเราอะติดกับถนนมันรู้สึกว่ามันสปอร์ตแล้วมันก็ซิ่งนะคะทุกคนเครื่องแน่นมากแน่นแบบว่าเหยียบแล้วแบบ ปืดปืดคือไม่ตื้อนะคะไม่ตื้อแล้วก็ ต้นดีมากแต่ยังไม่มีโอกาสสัมผัสปลายนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น เดี๋ยวเราหลุดตรงนี้ไปนะคะเราก็น่าจะดีขึ้นโอ้โหโอ้โหสะใจมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย ใช้ได้อยู่นะซื้อกาแฟได้อยู่นะคันนี้นะ ราคาออกห้างก็ ห้า ล้านกว่าบาทอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ซื้อกาแฟอย่างเดียวก็คงไม่คุ้มนะคะ ก็หมายว่าคงต้องขับแบบว่าไป survey แถวทองทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะคุ้มกว่า ถือว่าโอเคมากเลยนะเนี่ย สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สอง นะคะ ก็คือมีการพัฒนามาจากตัวซีรีส์สองนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าพัฒนามาซะแบบว่าสวยล้ำเลยค่ะ เพราะว่าตัวพวงมาลัยก็ยังคงเป็น สาม ก้านซิ่งสปอร์ต ข้างหลังก็จะมีแผ่น paddle shift นะคะ ที่ใช้ในการขยับเกียร์ เพิ่มและลดเกียร์ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าจอแผง control อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ เรียกว่าดูแบบว่าสปอร์ตแล้วก็ซิ่งมาก อารมณ์ในการขับนะ เท่าที่กำไมได้ขับสั้นๆ ตอนนี้คือยังไม่มีโอกาสได้ขับแบบว่าเหยียบระยะยาวกำไมมีความรู้สึกว่ามันพุ่งมากเลยค่ะทุกคน คือมันพุ่งแบบว่าสุดยอดเลยอะแบบว้าวเลยเนี่ย อันเนี้ยพุ่งปะแล้วเสียงท่อดุมาก เสียงท่อแบบเร้าใจมากเลยนะ นี่กำลังหาโอกาสที่จะเจอรถที่น้อยลงเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ลองแบบว่า ขับดูอุ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไงจ๊ะช่างกล้อง ช่างกล้องมีแบบว่ากล้องเริ่มสั่นนะคะ เออ นี่ ขับสนุกมากกำลังยอมรับเลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยขับดีมากเลยอะสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สอง นะคะ เป็นเครื่อง หก สูบค่ะ เป็นเครื่องเรียง M Twin Turbo นะคะทุกคน แล้วก็ความจุอยู่ที่ สาม ลิตรค่ะ กำลังแรงม้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เพราะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เครื่องเนี่ยแน่นมาก เวลาที่เราขับเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เราเวลาเคยเหยียบคันเร่งเรามันยวบปะเหยียบแล้วมันไม่ไปหรืออะไรแบบนี้สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สอง คันนี้ไม่มี คือเหยียบแล้วแบบตามใจสั่งเลยอะสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็ติดถนนนะ ความรู้สึกของกำไมคือเขาดูดถนนมากเลยอะเวลาที่ขับเลี้ยวหรืออะไรเงี้ย มันดูด มันไม่มีร่อน ไม่มีแบบว่าแถอะทุกคน มันโอเคมากอะกำไมคิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีโอกาสขับรถเร็ว แล้วเคยขับรถที่เข้าทางโค้งจะรู้สึกว่ารถเอาไม่อยู่ หรือว่ารถจะปลิว หรืออะไรทำนองเนี้ยทุกคนที่เคยขับเหยียบคันเร่งเร็วๆเนี่ยจะต้องเคยเคยเจอ feel นี้ แต่ว่าสำหรับ เอ็ม สอง ไม่มีนะ คือมีความรู้สึกว่ามันแบบไม่ส่ายพวงมาลัยไม่สั่น ยึดติดดีมากเลย สุดยอด ขับสนุกมากค่ะทุกคน คือรู้สึกว่าเวลาที่เหยียบคันเร่งอะมันไปตามใจสั่งเลยอะแล้วเสียงท่อเร้าใจมากเลยอะเมื่อวานกำไมได้มีโอกาสเอารถกลับมาจากแฟชั่นไอแลนด์นะคะ คือกำไมต้องบอกก่อนว่าระยะทางที่ขับมาจนถึงบางบอนอะมันเป็นอะไรที่ขับรถแล้วไม่มีเบื่อเลย ขับรู้สึกว่าเฮ้ยมันขับสนุกมากเลยทุกคน มันมันแบบว่าเหยียบคันเร่งแล้วมันไปตามใจนึกอะคือทุกคนต้องเคยเข้าใจอย่างหนึ่งว่าบางทีเราอยากจะแซงคันข้างหน้าเหยียบคันเร่งไปแล้วอะจะมิดอยู่แล้วอะรถมันยังไปแทรกคันข้างหน้าไม่ได้เลยอะแต่กำลังขับคันนี้กลับมาจากทางด่วนระยะไกลใช่ไหมไม่มีเลยอะคือมันแบบอยากจะไปซอกไหนอะไรยังไงมันไปได้หมดเลยเพราะรถมันแรง แล้วอัตราการเร่งมันดีมากค่ะทุกคน เรารู้สึกว่าเหมือนกับตัวเราอะกำลังแนบถนนอยู่เราสัมผัสถึงคลื่นถนนหรือแบบว่าอะไรรอยขรุขระของถนนได้แบบแทบจะทุกจุดเลยนะคะคือมันให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังขับรถที่ ดิบอะดิบแล้วก็แบบซิ่งอะ มันเป็นอารมณ์เหมือนเราขับรถที่ไม่ได้ให้ความสะดวกสบายหรือว่าความนุ่มความกระชับถ้าเกิดต้องการเรื่องพวกนั้นเนี่ย ก็หมายว่าไม่เหมาะกับคนที่จะขับ เอ็ม สอง เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบ เหมือนเรากำลังขับรถแข่งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเราต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับ BMW M สอง เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันค่ะ ก็คือจะโหมด Comfort Comfort นี่ก็จะเป็นโหมดสบายที่สามารถขับขี่ในเมืองทั่วไป แล้วก็จะมีโหมด Sport Sport ก็คือต้องการความรู้สึกที่ขับสนุกกระชากมากขึ้น คันเร่งเร้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีสนุกมากกว่านี้อีกก็คือเออ Sport Plus ค่ะ เรียกว่าเป็นโหมดที่จะต้องใช้ทักษะในการขับขี่นิดนึงนะคะ เพราะว่าพอ Sport Plus ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการ control ตัวรถการเข้าเกียร์หรือว่าอะไรพวกนี้ที่เข้ามาเสริมค่ะสำหรับกำไรแล้วเนี่ยกำไรแบบชอบทุกโหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> ชอบคันนี้จริงๆเลย เดี๋ยวเราจะซื้อกาแฟกันนะคะ แล้วก็ อ๋อ เราสั่งผ่านหน้าจออัตโนมัติข้างหน้า ปกติแล้วเนี่ยกำลังจะกินกาแฟเออรถเข็นนะคะ ที่มาขายหน้าเต็นท์ประจำทุกวันนะคะ แก้วละประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาท แต่ว่าวันนี้เราต้องให้เกียรติตัวรถค่ะ เราขับรถหรูหราไฮโซหมาเห่าขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องซื้อกาแฟแพงหน่อยค่ะทุกคน เมนูสตาร์บัคถูกสุดมันเป็นเมนูอะไรนะ
ไม่เคยกินเลย
<laughs> หยอกหยอกหยอกอุ้ยดูดิ วิถีเศรษฐีอะทุกคน
มีแต่ มีแต่แบงค์พัน
วิถีเศรษฐี โอ้โห นับไม่หวั่นไม่ไหวเลยเนี่ยกี่บาทเนี่ย
นี่ครับ
ค่ะ เอาอเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
อเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาล
ใช่แล้วค่ะ เอาไซส์เล็กค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ทุกคนคะที่สั่งไซส์เล็กเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวตังค์ไม่พอจ่าย เดี๋ยวกำลังใส่แมสก่อนนะคะ เพราะว่า เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ รับกาแฟนะคะ ได้แล้วนะคะกาแฟ เฮ้ย เหนื่อยจากการเอื้อมนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรา ขับรถไปต่อก่อนเพราะว่า เนื่องจากมันเป็นเวลาที่คนกินกาแฟพอดีนะคะ รถด้านหลังต่อกันไปก็เยอะเลยค่ะ นี่ โอกาสที่ได้เหยียบไปสำหรับการมาซื้อกาแฟในครั้งนี้ความเร็วสูงสุดที่กำไรได้เหยียบไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ในช่วงจังหวะที่ ถนนรถติดแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าขับสนุกมาก แล้วก็ให้ความขับขี่ที่ดีมาก เพราะว่ากำลังจะพูดคำว่าขับสนุกมากหลายครั้ง เพราะไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบาย มันแน่น มันแบบว่า มันแน่น มันกระชาก มันโหดอะทุกคน มัน มันดุอะ เออ เป็นรถที่ขับร้องว้าวเลยอะจริงๆ เพราะเท่าที่เคยขับรถซิ่งๆมานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้าง ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันโดนใจเท่านี้ บอกเลย เอ็ม สอง นี่ จัดว่าเด็ดเลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การที่กำไมได้ลองสัมผัสรถ BMW M สอง ขับระยะสั้นในการไปซื้อกาแฟนะคะ จะไม่ได้มีเวลาในการรีวิวเยอะมาก เพราะว่าค่อนข้างมีเวลาที่บีบนิดนึงค่ะ เนื่องจากวันนี้มีนัดหลายอย่างมากเลย เลยได้มีโอกาสมาถ่ายรีวิวสั้นๆ เล็กๆ นิดหน่อย ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับการขับ BMW M สอง ของกำไรเนี่ยกำไรประทับใจมาก ประทับใจมากถึงขีดสุดเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ขับสนุกมาก ให้ความรู้สึกแบบว่า เรากำลังขับรถที่มีความสะดวกสบายในเรื่องของฟังก์ชันหรืออะไรก็ตามแต่ แต่มันให้ feel ที่เรากำลังขับรถแบบว่าดุดันกระแทกเสียงท่อเร้าใจอัตราการเร่งดีนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันตอบโจทย์กำไรหมดเลย คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยกำไรให้เต็ม สิบ คะแนนเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ แล้วก็รูปทรงภายนอกภายในอัตราการขับขี่ รวมทั้งแบบว่าเบาะที่นั่งสบาย แล้วก็หลาย ๆ อย่างรวมกันอะกำไรชอบหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคน เอาเป็นว่าใครที่ดูคลิป BMW M สอง ของกำไรแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกำไรสักนิดนึงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำไรใจดีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวขอตัวไปกินกาแฟก่อนนะคะ ว้าย เดี๋ยวขอตัวไปกินกาแฟก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ